พี่น้อง ดูดิ โอ้ เอาออกไงหมดนี่ เต็มไม้เต็มมือเลย เอาออกแป๊บนึงพี่น้อง <coughs> ออกแล้ว น้องได้ให้มาดูอะไร นี่ นี่ เรียกอะไรนะ ลูกตำลึง เด็กน้อยสมัยนี้บ่น่าจะรู้จักนะน้อง นี่ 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 เดี๋ยวมาชิมดู มึงเด้อ เอ้า มันกินหมดละ โอ้ นี่ มันกินหมดละ เดี๋ยวผมหาหน่วยดีๆ โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่ข้างในนี่ดิ เขากินได้แต่ลูกสุกเด้อพี่น้อง ลูกดิบบ่รู้ว่าเขาได้กินไหม เขากินกันไหม บ่น่ากินเนาะ รสชาติบ่น่าจะอร่อยนะ ดู เอ๊ะ ที่เห็นอยู่เด้ มดแดงก็หลายเด้ โอ้ นี่ผมเอา <coughs> ตำลึงไปใส่บ่อหอยครับ หอยชอบ เขากินพวกผักอันนี้กินดีเด้ โอ้ เจอแล้ว เอ๊ะ น้อง ดูข้างในนี่เนาะ แวบ อึ๊บ เอา คือบ่ถูกล่ะ ปุ๊บ นี่พี่น้อง รสชาติน่าจะอร่อย เดี๋ยวลองชิมดู จืด <laughs> เนี่ย ไม่อร่อยเลย จิ้มพริกเกลือน่าจะมีอีกรสชาติหนึ่งพี่น้อง โอ้ เจ้าตำลึงเนี่ย เอาไปจิ้มกับผักเนาะ เอาไปจิ้มกับน้ำพริกเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย กัดบ่หยุดบ่หย่อนเลย นี่ ดึงออกมา ดึงออกมา นี่ นี่ วิธีประหยัดค่าอาหาร อาหารหอยครับ นี่ ดึงออกมา นี่อาหารหอยพี่น้อง นี่ หอยเชอรี่ เขากินง่ายเด้ ชอบกินพวกผัก เนี่ย ต้นข้าวมันยังกินเนาะ ครับ โอ้ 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 กัด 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 อื้อหือ เข้ามากัดเอง เออ เออ โอ้ย พี่น้อง เต็มหัวเลยตอนนี้ โอ้ หากินลองกินดูนะพี่น้อง หาจิ้มกับอันนี้ น่าจะอร่อยอยู่มั้งนี่ เอา อ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาไปให้ พาไปดูบ่อหอย นี่ ใครที่เลี้ยงอยู่ อยากประหยัดค่าอาหารนะ โอ้ ติดแข้งติดขา นี่ อันนี้ไว้ ก็มีหอยขมหน่อยนึงพี่น้อง แล้วก็มีไว้เป็นบ่ออนุบาล นี่ เห็นลูกหอยปะ ใหญ่เลยดิ อันนี้เหมือนเดิม นี่บ่อหอยปังกับหอยโข่งนา ให้ดู นี่ให้จบ นี่ นี่หอยโข่งนาครับ ฝาก็จะเป็นสีเนี่ย เขาบ่มีแก้มเด้ แก้มแค่นิดเดียว ถ้าเป็นหอยเชอรี่แก้มเขาจะบุ๋มเข้าไปเลย ผมให้อาหารปลาดุก ปลาดุกน้อยเนาะ กัดดีแท้ๆ เนี่ย ภาพเหยียบ ใส่เข้าไป นี่ เขาชอบเกาะไอ้หอยนี่ ชอบเกาะแล้วก็หาอันนี้มาให้เขาเกาะ โอ้ แป๊บนึงเด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ กัด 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 กล้องบ่นิ่งเลย มดแดงกัด มานี่ครับ นี่ดูไข่ ไข่หอย ยังไม่ได้เก็บเลย ยังบ่ว่างเลย มัวทำงานอยู่ เนี่ย เห็นใส่อย่างงี้ ประมาณวันหนึ่งเท่านั้นแหละ พรุ่งนี้ตอนเย็นก็หมดแล้ว กินดีเลย มาดู เอ้า ไข่นี่ โอ้ จวยตัวนี้ ก็นี่ ดู กินมาแล้วนี่ โอ้ย นี่ ก็ใส่ไปเลยพี่น้อง นี่ก็เอาออก ดู ก็เอาหอยตาย อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยพี่น้อง ยังบ่ว่างเลย พรุ่งนี้น่าจะรีบเคลียร์งานแล้วมาเปลี่ยนน้ำให้ นี่ครับ ที่ประหยัด โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ ให้อาหารหอย แล้วก็พามาดูลูกตำลึง เห็นก็เผื่อเด็กน้อยบางคนบ่รู้จักเนาะ จักเด็กน้อยจะเคยกินบ่ดู แต่ตอนเด็กเนี่ยผมกินบ่อยเด้ <laughs> ตอนเด็กน้อยคืออร่อยแต่ว่า พอใหญ่มาเฒ่ามามันคือบ่อร่อยคือแต่ก่อน โอ้ย มดแดงไหม นี่ แต่ที่บิ๊กเกอร์น่าจะอร่อยอยู่มั้งพี่น้อง ข้างบ้านผมเลย โอเคพี่น้อง ลาไปแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้อง โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ